อ้าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง mickeyth นั่นเองทุกคนวันนี้เนี่ย เห็นอยากไม่ได้ลงคลิปมา2 เดือนเนื้อว่าแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะมาเห็นไหมผลอะไรใช่มันคือผลโมจิแต่ถาวรไหม มาดูกัน ถ้าไม่ถาวรนะคน ถ้าไม่ใช่ถาวรนะ ผลโมจิถาวรหรือเปล่าผลเสือถาวรนะทุกคน ผลโมจิถาวรทุกคน ดีซิใช่ปะล่ะ ผมได้ไปถึง skill ต่อยทุกคน skill สุดท้ายไม่มี ก็วันนี้เนี่ยจะมารีวิว ID ทั้ง ID รองและ ID หลักเลยดีกว่าไหมเพราะว่ายังไม่ได้ skill สุดท้ายเดี๋ยวได้ skill สุดท้ายจะมาล่าค่าหัว ให้ดู เดี๋ยวล่าค่าหัวให้ดูแต่ต้องขอแค่ได้ skill สุดท้ายก่อน แล้วมันอัปเดตผลใหม่มาใช่ป่ะทุกคน แล้วผมอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมรีวิวแล้วกันโอเค ID หลักนะทุกคนก็จะมีของตามนี้นะจะมีดาบบิ๊กมัม มีหอกคาตาคุริคาตานะตีบวกแล้วทุกคน <laughs> คือจะมีชุยตะด้วยแต่ไม่ได้ฟาร์มบาสนะทุกคน เพิ่งได้มาเมื่อวานนะทุกคนชุยตะ แล้วก็ไอดีนี้จะมีผ้าคลุมคาตาคุริ เคยดีนี้ของดีเยอะนี่มีผลโมจิในกล่องแล้วก็มีผลหิมะด้วยทุกคน แล้วก็ของก็จะมี dark fragment 5อันนะ แล้วก็กระจก ไอดีนี้ก็จะมีแค่นี้ส่วนผลถาวร ผลถาวรก็จะมีผลแสง มีผลแสง ผลแสงเขาจะปรับ rework มาใหม่นะจริงอ่ะ เออจริงด้วย ยิงลำแสง ไปปะ ต่อมาจะเป็น skill เป็นผล โมจิ แล้วก็เงาแล้วก็นี่นะโอเคแล้วเข้าโมจิต่อ โมจิจะมีถึง skill กดนะทุกคน ก็ skill กดก็จะ skill V ค่อยมาเข้ามารีวิวแล้วกันมาเดี๋ยวเอา skill แรกให้ดูเลย skill แรกเป็นการปล่อยหมัดโมจิไปนะ ตุบแล้วมือเราก็จะหายไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาใหม่ โอ้ เดี๋ยวทุกคน นะไปพีพีเลยแล้วกัน ผมแหลกๆเลยนะ PVP ว่ายากนะตีตอนนี้ มาเปิดเลยตอนนี้เนี่ยผมจะเนี่ย จะรีวิว skill กดได้ปะ อันนี้ ผมจะรีวิวอะไร ยังไม่ผิดนะ เวลก็ยังไม่ตันด้วยนะ เราไปที่อื่นดีกว่าทุกคน ไปตรงเกาะที่ผมฟาร์มเป็นเกาะใหม่นะ ไปเราไปเกาะใหม่กันดีกว่า เราจะมาพาดูอัปเดตดีด้วยว่ามันมีอะไร เดี๋ยวจะไปกันดีกว่านะทุกคน ก็ผลประตู ไปแล้วทุกคน ผมประตูผมจะ ฟาร์ม mastery เอ๊ะใช่ไม่ฟาร์ม mastery ดิ แต่อัดคลิปแป๊บเดียว เซิร์ฟวีก็ไม่มีด้วยนะ ยากเลยอะ กิว2มันจะเป็นแบบหนามนะทุกคนใช่มันจะเป็นหนามแบบนี้นะทุกคน เวลากลิ้งมันสามารถเกาะกำแพงได้นะทุกคนเดี๋ยวแล้วก็สามารถเดินบนน้ำได้แต่ผมเป็นเผาเงือกไงผมไม่สามารถเอาให้ดูได้ มันเผาเงือกนะทุกคน เผาเงือกถ้า มีหนึ่งมันใจนี่ได้ มันต้องใช้เผาเงือกมันถึงจะอยู่บนน้ำได้แต่อันนี้คือใช้เผานิ้วมันก็อยู่บนน้ำได้ มันก็กลิ้งแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะมี แป้งโมจิตกตามน้ำนะทุกคน เอฟเฟกต์เขาสวยมากอันนี้ ส่วนผลเสือผมจะรีวิวด้วย งั้นเอาเป็นอย่างนี้เอาอย่างนี้คลิปนี้ก็คือรีวิวไอดีหลัก รีวิวผล2ผลใหม่2ผลใหม่2ผลใหม่ ในอัปเดต 1.3 อันนี้เห็นปะทุกคนมันสามารถปีนขึ้นได้ไม่เชื่อ กันก็ โอ้40 นาทีเหรอมันจะมีผ้าคลุมอันใหม่มานี่อันนี้ผมก็พูดตรงนี้ผมไม่ได้ฟาร์ม นี่ทุกคน มันขึ้นได้นะ ขึ้นได้ทุกอันเลย นี่ทุกคนขึ้นได้เลย โอเค skill ต่อมาน่าจะเป็นการ รับ quest ด้วย เดี๋ยวล่างมาก่อนแป๊บ skill ต่อมาเป็นการเสกต้นไม้ขึ้นมาข้างบนนะ damage ก็แรงใช้ได้เลย 3,000 อันนี้เวลากลิ้งเนี่ยโดนบอลโดนศัตรูมันจะประมาณ400ทุกคน แล้วก็จะใช้หมัดโมจิโอ้อันนี้มันหลายตัวเลย เอาฆ่าตัวใดตัวหนึ่งก่อน มา skill นี้เป็นการปล่อยขึ้นมาใช่ไหมจะมีความแรงประมาณ 3,000 นะ skill ต่อมา 3,000 เหมือนกัน skill Z นะทุกคน มันก็ตายไปเลยโอเค skill C เป็นการแบบพุ่งไปแล้วก็แบบจับวนอย่างนี้ แล้วก็ทุบลงไป damage 2,000 แล้วก็นี้ก็ไม่ตื่น <laughs> damage ประมาณ 6,000 เลยเหรอโอ้ไม่ตื่นก็ดี อันนี้จะเป็นหมัดโมจินะทุกคนถ้ากดรอบแรก 1,700 อันนี้ 1,200 แล้วก็รวมกัน 1,200 1,800 1,000 แปลกนะทำไมมันเบากว่าแปลกๆ โอเคทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ก็ แล้ว skill C เนี่ยมันสามารถรวบตัวอื่นมาด้วยได้ด้วยนะทุกคน ผมให้ดู เนี่ยมันจะลากตัวอื่นมาได้ด้วย ก็แต่ต้องได้กับความ lag ถ้าแอบคลิปใน OBS อ๋อลืมเลย ว่า skill X เนี่ยของผลโมจิตื่นเนี่ยมันสามารถใช้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้นะทุกคนก็คือรูปแบบลอยฟ้านะ เดี๋ยว ฆ่าตัวนี้ก่อน เป็นรูปแบบลอยฟ้านะทุกคน ก็คือจะแบบนี้ มันสามารถ ทำหลายๆตัวได้ เป็นการแบบต่อยต่อยต่อยไปเรื่อยๆบนฟ้าแล้วก็ไปเอาต่อยลงมาตรงพื้นนะ skill นี้ก็แรงใช้ได้ทุกคน อันนี้ก็เป็นของผลโมจินะทุกคน เดี๋ยวผมขอ quest นี้เสร็จก่อนแป๊บนึง โอ้ไม่โดน ใช้อันนี้กิ้งโดนใส่ก็ได้แล้วก็ skill คลิกก็ต่อยไปอย่างนี้ ต่อย กดค้างมันก็จะค่อยๆสร้างมา ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะ slow ทุก skill เลยแล้วกันมันจะได้เห็นจะชัดชัดช้าช้าชัดชัดโอเค ไป โอเคเมื่อกี้ก็จะเป็น skill Z แบบช้านะทุกคน แล้วก็ต่อมาจะเป็น skill X นะไอ้ skill F ก็ ต่อไปนะทุกคน skill X เป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ skill โอเค อันนี้ขอกลิ้งเล่นแป๊บนึงนะ คือต่อมาไป โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ใช่ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เลย ทุกคนก็จะเห็นแล้วล่ะว่ามัน ช้าชัดชัด แล้วก็ skill C เนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนจะปล่อยฮาคิราชันมาด้วยนะทุกคน ปล่อยฮาคิราชันด้วย เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ผลโมจิเนี่ยตีแบบ AOE เออใช่ใช่ ตีเป็นหมู่เลย รู้จัก skill แรก รู้จัก skill แรกก็รู้แล้ว skill แรกตอนยังไม่ตื่นมันก็รู้แล้ว ใช่ปะ นี่เดี๋ยวผมจะลองเลยหลายๆตัวมา เลยจ้า มาเลยจ้า skill แรกเนี้ย เห็นปะมันกระเด็นทุกตัว skill 2เนี่ย โดนทุกตัว แล้วมันไม่ค่อยมี skill ตีเป็นเดี่ยวเท่าไหร่มันไม่มี skill ตีเป็นเดี่ยวเลยคุณ นี่ข้อดีมันเนี่ยมันสามารถแบบต่อ combo โดยการแบบ ใช้หลายๆคนได้นะ ต่อมาก็จะเป็น skill C นะ เนี่ยทุกคนมันหลายตัวเลยนะ skill ไม่ตื่น skill V มันก็เหมือนกัน ตื่นกับไม่ตื่นมันก็จะเป็นแบบนี้ เตเป็น AOE อ่ะ แล้วก็ฟันก่อน หมัดโมจิ อันนี้ก็ตีเป็น AOE นะทุกคน เงี้ย แล้วก็มัดโมจิตาย เดี๋ยวผมจะไปดูผลเสียกันเลยดีกว่านะว่า skill มันเป็นไงบ้าง ผมไม่ค่อยรู้อะไรของผลเสียมากอะไรนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าไอ้น่ะผม skill กดโมจิยังอยู่อะ แล้วคือผมไอ้เนี่ย เปลี่ยนผมมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็น่าจะไม่อยู่นะ น่าจะจมลงไปในดิน เอาผลเสือเนี่ยมันจมลงไปเลย ผลเสือจะเป็นผลที่ทำให้ผมขึ้น 3M นะทุกคน 3M ไม่ใช่ 3,600,000อะผลนี้เลยทำให้ผมขึ้น แต่เราจะไอ้นี่กันเถอะไปดู skill กันเลยดีกว่านะทุกคนผลเสือ ชึบลงมา ไม่ไกลเร็วก็ใกล้จะขึ้น quest ใหม่แล้วเนี่ยก็ใกล้จะตันแล้วด้วย รีวิวไอดีนี้อย่างเดียวนะวันนี้ ไปทุกคนไปเกาะเลย ทุกคน อันนี้จะเป็นทางหน้าผลนะก็จะมีกิโลผมก็เพิ่งเอาไปแลกคลิปมา ผมภูมิใจสองผลนี้มาก คือเหมือนเขาก๊อปมาเลยอะสองอันเนี้ย skin อะ เหมือนก๊อปนะแต่ก็ไม่ได้ก๊อปเหมือนผสมผล สโมกกับผลโมจิ แล้วก็ข้างบนหัวนี้ก็จะเป็น ผลฟอลคอนมั้งใช่อันเนี้ย หัวผลฟอลคอน แล้วก็ ไอเนี่ยแล้วมึงเนี่ยผลโมจิแล้วก็อันเนี้ยก็เป็นผลสโมก <laughs> ชัดเจนเลย เกาะนู้นนะทุกคนผมจะไปเกาะนู้น ผลเสือก็จะตีแบบ ไม่รู้เป็น LE หรือเปล่านะผมไม่ได้เล่นนานละผลเสือ ช่วงนี้มาเล่นโมจิอย่างเดียวเลย หายไป2 เดือน <laughs> คลิปดอง เดี๋ยวเกาะอยู่นู่น คลิปคือแบบคลิปล้มเหลวทุกคลิปแหละทุกคน ว้าว โอ้โหเสือทำไมเป็นแบบนั้นเนี่ย น่ะทุกคน เดี๋ยวรับ quest ด้วย มา คนเสือนะทุกคน จะมี skill หลายแบบเลยนะทุกคนแต่ผมจะแปลงหน้าดีกว่าเพราะมันก็เหมือนกันแหละมาอย่างแรกเลยก็คือเป็น skill Z นะทุกคน จะเป็นการตีแบบ AOE นะทุกคน สูบแล้วก็ปล่อยลูกไฟไป skill นี้เนี่ยถ้าเรากดแค่รอบเดียวมันปล่อยแค่ลูกไฟไปนะทุกคนอย่างนี้ทุกคน นี้มันจะปล่อยแค่ลูกไฟ ต่อมาทุกคน skill เตะ เอาคลื่นลมเตะไปนะทุกคนตีแบบ AOE เหมือนกัน อันนี้จะไปไวๆนะเพราะว่ามันเนี่ยมัน <laughs> ก็ skill นี้ก็ AOE คือผลใหม่เนี่ย AOE หมดเลยนะ ก็ skill ท้ายก็เป็น AOE นะ skill ต่อมาเป็น skill การต่อยแล้วก็คำรามทุกคน ผมมีวิธีนะก็คือเล่นเผาสมองแล้วก็วิ่งไล่แล้วก็เอา <laughs> ถ้าทุกคน มาเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มซับเวลดู ผมจะลองฟาร์มซับเวลนะทุกคน คาตาคุริเกิดเหรอ อ๋อตีเอาเงินม่วงใช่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  ตีเอาเงินม่วงเอาเงินม่วงทำไอ้นี่โมจิตื่นใช่ เดี๋ยวผมได้โมจิตื่น skill สุดท้ายมาผมก็จะเอามารีวิวเลยละกัน ก็พิมพ์ความนี้ผมก็จะ PVP เลย มาผลเสือ ลูกรัก ขึ้นไปทุกคน แล้วก็ไปตีคาตาคุริกันโดยการใช้บทเสือ ราคาหัวด้วย ผมประตูมานี่นะ กล้วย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  ไป โอเคผมไม่ได้อะไรเลยเพราะ ผมตีไม่ถึงนะทุกคนไม่เป็นไร แต่น้อยเรายังได้ค่าหัวมาหน่อย ขอข้าวหน่อยละกัน ขอข้าวหน่อยนะเอา <laughs> ออกเกม โอเค ก็ ผลเสือก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ถามว่าโกงไหม ก็โกงนะทุกคนเพราะว่า ผมขึ้น3.6 ล้านเลยอะทุกคนมันโกงมากผมไล่ล่าคนแบบ ไม่กี่วันทุกคนมันก็ ประมาณนี้แล้วทุกคน ผมพูดจริงเลยผมล่าแค่ไม่กี่วัน ผมก็ประมาณ3.6 ล้านแล้ว เพราะมันง่ายทุกคนก็แค่ ไล่มันสแปมเอา ก่อนนะ อ่ะเอาสายฝน เงินม่วงไม่ได้ไม่เป็นไร ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนไหม ผมควรหรือยังเวลา โอเค18 นาทีก็เวลาที่สมควรแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วบ๊ายบาย